แท็บเล็ตรุ่นใหม่จาก Honor นะครับ ราคาแค่ สี่พัน บวกลบ ตัวนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจมาก ทั้งหน้าจอขนาดใหญ่โทรได้ใส่ซิมได้นะครับ มากับหน้าจอขนาด แปดจุดเจ็ด นิ้ว เป็นจอ ไอ พี เอส เอช ดี Plus เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ การแสดงผลทำได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ตัวบอดี้ถือว่าไม่หนาไม่บางจนเกินไปนะครับ ลำโพงคู่สเตอริโอมีพอร์ต Type C ด้านล่างนะครับ ตัวนี้ยังมากับฝาหลังโลหะนะครับ ทนทานงาน finishing ดีทีเดียวนะครับ มีเลือกสีเดียวคือสีเทา รุ่นนี้สามารถใส่ซิมโทรออกได้เหมือนกับมือถือทุกประการนะครับ รองรับ สี่จี แอล ที อี ระบบมากับ Android สิบห้า นะครับ ก็สามารถใช้งานได้แบบลื่นไหลนะครับ ฟีเจอร์ต่างๆ ครบเลยสามารถลงแอปพลิเคชันเสริมผ่าน Play Store ได้ปกติ ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สามารถเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้ มีฟีเจอร์ Circle to Search ด้วยนะครับ อันนี้หลายคนชื่นชอบเลย เพราะสามารถค้นหาข้อมูลต่างๆ ได้อย่างง่ายดายทีเดียว สำหรับกล้องหลักมากับความละเอียด แปด ล้านพิกเซล มี Auto Focus นะครับ ก็มีฟีเจอร์ต่างๆ พื้นฐานเหมาะกับการใช้งานทั่วไป ถ่ายส่งงาน ถ่ายเอกสาร สแกน คิว อาร์ ต่างๆ สามารถใช้งานได้ปกติ นี่คือ Honor Pad X เจ็ด นะครับ ต้องบอกว่าเป็นแท็บเล็ตที่น่าสนใจทีเดียวในงบประมาณ สี่พัน บวกลบนะครับ ใส่ซิมใช้งานได้ สนใจกดซื้อมุมซ้ายล่างของคลิปได้เลย